เช้านี้เป็นวันเสาร์จ้าพี่น้อง
วันหยุดที่บ่ได้หยุดจ้า
เฮ็ดกับข้าวง่ายๆ แต่เช้าจ้า กินก่อนไปเฮ็ดงาน
ปุ๊บปั๊บน้อยมีแนวมาฝากอีกแล้ว
ยายพาไปเก็บเห็ดหัวหญ้าว่าซั่นจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้าจ้า น้องปุ๊บปั๊บเข้าบ้านพร้อมกับกะต่าน้อยหน่วยหนึ่ง ได้เห็ดมาอ้างพร้อมจ้า เห็ดหัวหญ้าว่าซั่นจ้าพี่น้อง พี่น้องเคยกินกันบ่จ้า ก็สิเอามาล้างแกงแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่เด้จ้า เก็บมาสดๆ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็แยกย้ายจ้า
พี่ปื้มกับพ่อก็สิไปใส่ปุ๋ยอ้อยจ้า
ส่วนน้องปุ๊บปั๊บกับพี่ปอก็บ่ทันใหญ่เนาะ
ไปสวนก็บ่ได้เวียกจ้า เกะกะพ่อซื่อๆ
พ่อให้อยู่บ้านจ้า
ขนแกบเข้าคอกงัวจ้า เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน คอกวัวก็สิเป็นเละๆ จักหน่อยจ้า พอดีอยู่บ้านเฮามีโรงสีก็มีแกบเนาะจ้า พรานนพเพิ่นก็สิให้ลูกขนเข้าคอกงัวจ้า ป้องกันบ่ให้มันเละ อีกอย่างหนึ่งขี้งัวก็สิบ่มีกลิ่นเหม็นจ้าพี่น้อง ก็ถือว่าได้ปุ๋ยหมักไปในโตนำจ้า เวลางัวนอนอยู่ในคอกก็สิรู้สึกสบายโตจ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ประโยชน์หลายๆ ต่อจ้า การเลี้ยงลูกของพรานนพก็บ่แม่นข่มเหงใช้งานลูกเด้อจ้า เพิ่นแค่ต้องการฝึกให้ลูกรู้จักงานแต่น้อย เพื่อสิได้เรียนรู้ทุกอย่างไว้จ้า เพราะว่าใหญ่ขึ้นมาพ่อแม่ก็บ่ได้นำอุ้มชูตลอด เพราะฉะนั้นเรียนรู้ไว้ เวลาเจอปัญหาอิหยังก็สิสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้จ้า ขนแกบเสร็จพ่อก็เข้าบ้านพอดีจ้า
อาบน้ำเตรียมตัวไปเซเว่นกันจ้าบัดนี้